ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tstillper นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Indiana Jones นะครับ เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็มาถึงตอนที่เรามาช่วยเพื่อนของเรานะครับ เพื่อนเราจะเหมือนจะโดนจับเรืออะไรไปสักอย่างนี่แหละครับ เราก็ต้องมาสู้กับไอ้เจ้าถือปืนนี่นะครับ เพื่อที่จะ
Susie's fine, Archie.
พาเพื่อนของเราหนีไป
The tongs can't touch her.
จาก ไอ้พวกนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็ได้สู้มาแล้วก็ไม่ดีเพื่อนเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
Archie, the factory's on fire.
ตอนนี้มันจะมี อะไรสั่นไหวสักอย่างหนึ่งนะครับ
Get down there and take care of it.
ผมก็ไม่รู้ว่า อะไรเกิดขึ้นนะ
I'll deal with this guy.
ตอนนี้ให้เพื่อนเรานี้ไปก่อนเราก็ต้องสู้กับไอ้เจ้านี่ก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ เป็นภารกิจนะครับ ให้เราเหมือนกับว่าให้เราเตะหินพวกนี้แล้วก็โยนใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ตัวที่มันมีปืนนะครับ เนี่ยต้องยิงโยนไปนะครับ ตอนนี้ ให้มันมึนครับ ให้เลือดหลอดมันลดนะครับ ต่อยมาต่อยที่สับสองสับนี่ damage ไม่ค่อยเข้าครับโอ้โหโดนปืนฟาดมา damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับตอนนี้ถีบมายังไง หยิบขึ้นมาครับกดสามเหลี่ยมโยนไปทีนี้อุ้ยเหมือนมันมึนนะตอนนี้มันมึนแล้ว ฟาดทีนึงไม่ได้ครับ ยังไม่ stun นานมากพอที่เราจะล้มมันได้นะครับโอ้มันยิงปืนมาแล้วครับ มันจุกกระสุน ตอนนี้มัน cutscene จะตัดไปให้เราดูอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ โอ้มันทรงมุมกล้องผิดครับสงสัยมันไม่ตัดนะแต่ว่ามุมกล้องมันจับผิดนะครับ ตอนนี้มันเซครับเราต้องดึงปืนออกครับ นี่ครับเราจัดการมันได้แล้วเราต้องดึงปืนให้ออกครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ3กระบอกอู้โดนยิงจ่อๆจับหินโศกหน้าเต็มๆแล้วก็ดึงออกมาครับ ตอนนี้ดึงปืนมันออก เหลืออยู่2กระบอกครับ เราต้องไปเตะหินเพื่อโยนให้มัน stun นะครับตอนนี้โยนให้มันติด stun นะครับ จับหินขึ้นมาโยนใส่หน้าทีนึงไม่ได้ไหม ดึงมาสุดเหลือกระบอกเดียวครับตอนนี้เราต้องรีบไปที่เสาครับไปถีบเสามาอีกครั้งหนึ่งมาครับเสาตรงนี้นะ ตอนนี้เห็นเสาครับตอนนี้ กดสามเหลี่ยม ถีบเสาขึ้นมาเห็นจับหินกับโยนใส่หน้ามันครับ ตอนนี้ ต้องหาจังหวะก่อนครับตอนนี้เหยียบแล้วครับได้มั้ยหน่อย ใส่หน้าทีนี้ก็กด ดึงปืนออกมาครับตอนนี้มาครับปืนหมดครับตอนนี้ วัดกันเลยว่าใครจะเก่งกว่ากันครับ อินดีน่าถีบทีนึงโอ้โห ถึงขั้นกับครึ่งหลอดเลยครับตอนนี้ โดนเท้าของอินเดียนาไปสับหัวมาทีนึงถีบหน้าไปอีกดอกนึงโอ้โห แต่ที่เจอบอลท้าลูกพักเข้าไปนี่สลบแล้วตอนนี้ cutscene ครับ เหมือนกับว่าเรา จัดการมันได้แล้วนะครับเราต้อง เหมือนกับว่าหนีออกไปจากที่นี่นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น